มะม่วงน้ำดอกไม้พร้อมปั่นนะครับตา Tropica King นะครับจุดแข็งของเราก็คือเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเอามะม่วงน้ำดอกไม้นะครับซึ่งเป็นพันธุ์มะม่วงของประเทศไทยนะครับมาแปรรูปเป็นมะม่วงแบบฉีกซองพร้อมปั่นนะครับใช้งานง่ายตอบโจทย์ร้านคาเฟ่ร้านอาหารโรงแรมนะครับแค่ สาม ขั้นตอน ฉีกซอง เท แล้วก็ปั่นกับน้ำแข็งกันนะครับก็สามารถเสิร์ฟสมูทตี้มะม่วงน้ำดอกไม้ได้ตลอดปีนะครับเพราะสินค้าของเราเก็บได้ เก้า เดือนไม่มีสารกันเสีย แล้วก็ไม่ต้องแช่เย็นสิ่งที่เราได้รับจากการเข้าร่วมโครงการ Thailand Synergy นะครับทำให้เราได้กลับมาฉุกคิดว่าสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ ห่วงโซ่แห่งคุณค่ามะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยทำอย่างไรจะทำให้การช่วยเหลือนี้เนี่ยมันเกิดความยั่งยืนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมีประโยชน์มากและเป็นเหมือนเสมือนเข็มทิศนำทางที่ทำให้เราให้ธุรกิจของเราเนี่ยปักหลักได้ถูกต้องนะครับทั้งนี้เนี่ยสุดท้ายขอเรียนเชิญนะครับเพื่อนๆพี่ๆผู้ประกอบการนะครับให้เข้าร่วมโครงการ Thailand Synergy นะครับมันจะเป็นบันไดและเป็นประตูที่สำคัญประตูหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้สินค้าที่เรามีนวัตกรรมอยู่แล้วเนี่ยออกสู่ตลาดและสามารถขายสู่เชิงพาณิชย์ได้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ